ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดประสบอยู่มีปัญหาอยู่ภายในครอบครัวก็ คอยคิดคอยแก้ อย่าไปใส่อารมณ์ตัดสิน เนาะคิดบ่ได้คิดบ่ออกบอกอีสานบ่เจ้าโทรมาปรึกษาทางเฟซเด้อพี่น้อง ชื่อเฟซอีสานบ่เจ้าก็ อีสานบ่เจ้านั่นแหละชื่อเฟซ
อีสานน้อ บ้านของเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
อีสานบ่เจ้า <laughs> อยู่สถานีรถไฟพัทยาเนาะ <laughs> นี่ ครอบครัวอีสานบ่เจ้ามาสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ่เจ้าพาลูกพาเมียมาเล่นสถานีรถไฟเนาะ <laughs> ก็สิมาเว้าปัญหา ภายในครอบครัว ที่หลายๆคนประสบอยู่ เนาะ อีสานบ่เจ้าก็เลยสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์เนาะพี่น้องประสบการณ์การแก้ปัญหาชีวิต ก็ด้วยประสบการณ์ของอีสานบ่เจ้ามา สามสิบปีอ่ะพี่น้องเนาะ สามสิบปีนี่ มีประสบการณ์ร่วมแก้ไข ปัญหาครอบครัวของคนเนี่ยบ่ต่ำกว่าพันครอบครัวนะพี่น้อง <laughs> ประสบการณ์ พันกว่าครอบครัวที่อีสานบ่เจ้าเข้าไปมีส่วนร่วม <laughs> ในการแก้ปัญหาชีวิตครอบครัว <laughs> แต่ละครอบครัวนี่สิพ้อปัญหาบ่คือกันเด้อพี่น้อง แต่ปัญหานี่มันแตกต่างแตกต่างกันไปบ่ว่าสิเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ค่าครองชีพ บ่ว่าสิเป็นปัญหาส่วนตัวบ่ว่าสิเป็นปัญหา หามือที่สามจังซี้อีสานบ่เจ้าเข้าไปประสบมาเบิดแล้ว <laughs> สิเว้าให้ฟังเด้อ ปัญหาทะเลาะกันภายในครอบครัวนี่ ส่วนมากสิเกิดกับผู้ที่อายุระหว่างยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าปีนี่ ส่วนมากนะครับ คืออายุอยู่ช่วงนี้พวกที่กำลังไฟแรง ถ้าเฒ่าๆกว่านี้ก็สิไฟอ่อนแน่ก็สิบ่บ่ <laughs> บ่ใครมีปัญหาเท่าใด <laughs> อันนี้โตหลักเลยอายุประมาณนี้เนาะ สิเว้าให้ฟังเป็นบางครอบครัวเป็นบางคู่เด้อพี่น้อง ว่า แต่ละคู่แต่ละครอบครัวนี่มันบางครอบครัวนี่ถึงกับน้ำตาไหลน้ำคือกันเด้ <laughs> เป็นตาเว้าเว้าซื่อๆเป็นตาเลโตนเนาะ ครอบครัวที่เฮาไปพบไปเจอครั้งแรกนี่บางทีนี่ก็ทะเลาะกันด้วยเสียงดังเสียง แบบ บ่มีไผยอมไผอะลูกก็สิฮ้องก็สิไห้อยู่ซั่นก็สิโอ้บางทีก็บาดใจคือกัน <laughs> ตามที่อีสานไป พ้อไปนั่นมาเนาะ ก็ วิธีการที่อีสานบ่เจ้าเข้าไปคุยปัญหาเรื่องครอบครัวให้เขานะพี่น้อง ก็สิ เริ่มแรกก็สิพยายาม คุยให้เขาเย็นลงทั้งสองฝ่ายบ่ว่าสิผู้หญิงฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็สิพยายามประล่อมกล่อมให้เขาเย็นเนาะ ในเมื่อเขาเย็นลงได้ระดับหนึ่งแล้วเขาก็สิขอคุยเป็นการส่วนตัวบ่ว่าสิอาจสิเป็นผู้หญิงก่อนหรือผู้ชายก่อนจังซี่ก็สิถามปัญหาว่ามันเกิดอิหยังเป็นจั่งใด แล้วเขาสิมีทางแก้จั่งใดเขาก็สิแนะนำเข้าไปในจุดนี้เนาะ ในอีกบางคู่บางกรณีนี่ก็ ลูกก็สิให้อีสานอีสานบ่เจ้านี่ก็สิไป คุยไปอุ้มลูกออกมาก่อนเนาะ เพื่อ ลด ความเครียดของเด็กน้อยอุ้มลูกออกมาพาอาจสิออกจาก ห้องนั่นไปก่อนแล้วก็สิพยายาม ให้ คนหนึ่งน่ะไปคุยไปกล่อม พ่อกับแม่เขา เพื่อให้เขาเย็น <laughs> บางทีอีสานบ่เจ้านี่ต้อง อุ้มลูกเขาไปซื้อขนมนำร้านค้าพุ่นนะ อันนี้อีหลี <laughs> เพื่อความสุขของเขาอีสานบ่เจ้าเฮ็ดได้ครับ <laughs> เฮ็ดได้ทุกคนแหละ <laughs> บ่แม่นแต่ผู้ใดดอก <laughs> อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่อีสานบ่เจ้าเฮ็ดมา ตลอดสามสิบปี ที่เจอปัญหาแล้วต้องแก้ให้ได้ บ่ว่าแก้ปัญหาของเขาแก้ของปัญหาของเจ้าของของของผู้ใดอะพยายามแก้ให้ได้เบิดครับ <laughs> บางคนก็สิ มีปัญหาเยอะหมายถึงปัญหาเยอะหมายถึงว่า เก็บกดมาโดนสะสมมาโดนจังซี้พี่น้อง ก็สิบ่ยอมกันอย่างเดียวคือ กูต้องเลิกจากมึงมึงต้องเลิกกับกูจังซี้นะ <laughs> บางคนก็สิเดี๋ยวสิไปอยู่บ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ในต่างจังหวัด จังซี้เนาะบางคนก็ บ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินแม้แต่สิตั้งไอ้แม้แต่สิซื้อขนมซื้อข้าวให้ลูกกินก็มีพี่น้องอันนี้ ช็อต บางช็อตนี่เป็นน้ำตาไหลน้ำอ่ะเนาะ นี่อีสานบ่เจ้าก็บ่เป็นหยังก็ ให้ได้สองสามร้อยก็เคยให้ให้ดูพร้อม <laughs> ให้ดูให้บ่อย จนบางคนเนี่ยว่าถ้าไปฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวสิโอนตังมาให้คืน อันนี้ก็มีครับที่เขาไปฮอดบ้านแล้วเขาโทรมาบอกแล้วว่าสิขอคืนตัง เอาขอ ไอ้เลขบัญชีแน่อีสานบ่เจ้าก็บ่เป็นหยัง <laughs> เอาไว้งวดหน้า <laughs> พ้อกันค่อยเอามาให้ก็ได้ก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็มี แล้วอีกบางคนเนาะพี่น้อง ที่ เลิกกับ แฟนกับผัวแล้วไปอยู่บ้านแล้วก็ไปได้ดีก็มีบางคนเดี๋ยวนี้อยู่ต่างประเทศก็มี <laughs> บางบางคนเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาก็ซื้อขนมขนมเขาอิหยังมาฝากอยู่ <laughs> มี ได้ดีส่วนนี้ก็ ดีใจนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็บ่ว่ากัน คนเขาได้ดีเขาก็ดีใจนำนั่นแหละ <laughs> ส่วนครอบครัวอีสานบ่เจ้าก็มี บ่แม่นว่าบ่มีปัญหาน่ะมี แต่ ก็อีสานบ่เจ้าก็เคยก็พยายามเก็บประสบการณ์นี่แหละมาแก้กะครอบครัวเจ้าของ <laughs> เนาะก็ พยายามอันใดหลีกได้ก็หลีก อันใดหลีกบ่ได้ ออก บ้านไปหาหมู่พุ่น <laughs> ใจเย็นแล้วยังกลับมาอันนี้คือหลีกเลี่ยงการใช้กำลังเนาะพี่น้อง ว่าบ่ว่าผู้ใดหรอก ถ้าเถียงกันอยู่จังซั่นน่ะบ่ มี ต่างคนต่างบ่ยอมกันน่ะ โอกาสที่สิถึงขั้นตบตีหรือว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงน่ะมันสิมีครับเพราะฉะนั้น จุดนี้เราควรหลีกเลี่ยงในสถาบันครอบครัว เราบ่ควรให้มีบ่ควรให้เกิดในครอบครัวเรา บ่เป็นบ่แม่นหยังดอก สงสารลูก <laughs> เนาะบ่ว่าครอบครัวผู้ใดเด้อก็ เอาลูกเป็นที่ตั้ง ไว้ก่อน สิเฮ็ดหยังก็คิด ใจเย็นๆมองเห็นลูกพุ่น มองอนาคตไว้ก่อน <laughs> บางคนเวลาทะเลาะกันแล้วอ่ะเฮ็ดให้เสียการเสียงานนำก็มี เนาะ ไปปัดที่นี่ผลก็สิตกกับ ลูก เพราะว่ารายรับเฮามันบ่มี ลูกก็สิพลอยอดไปนำอันนี้คือเป็นความคิดที่ บ่ถูก อีสานบ่เจ้าบอกว่าความคิดที่บ่ถูก ถ้าทะเลาะกันก็พยายามจูนพยายามปรับ พยายามเฮ็ดใจเย็น เนาะ ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใด ประสบอยู่มีปัญหาอยู่ภายในครอบครัวก็ คอยคิดคอยแก้ อย่าไปใส่อารมณ์ตัดสิน เนาะ พยายามใจเย็น ถ้า คิดบ่ได้คิดบ่ออกบอกอีสานบ่เจ้าโทรมาปรึกษา ทางเฟซเด้อพี่น้อง ชื่อเฟซอีสานบ่เจ้าก็ อีสานบ่เจ้านั่นแหละชื่อเฟซ ติดต่อมา อ่าถ้าสิขอเบอร์โทรก็ทางเฟซเด้อพี่น้อง ชื่อเฟซอีสานบ่เจ้า <laughs> <laughs> รับเคลียร์ปัญหาบ่มีค่าใช้จ่ายจ่ายหยังดอกเพียงแต่เพียงแต่ถ้าคิดบ่ออกก็โทรมาปรึกษาได้อีสานบ่เจ้าบ่บ่บ่ห่วงก็ให้คำปรึกษาได้ทุกคนแหละแต่ว่าอย่ามาปรึกษาเรื่องเงินเด้อ <laughs> บ่มีดอก <laughs> จน <laughs> เนาะ ครับนี่ก็เป็นคลิปรักครอบครัวรักสถาบันครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนี้เลยพี่น้องตามที่อีสานบ่เจ้าเว้ามานั่นแหละมีปัญหาหยังปรึกษาอีสานบ่เจ้าก็ได้บ่จำเป็นต้องสิเป็นศิลานี้ดอก <laughs> บ่ต้องเป็นด็อกตงด็อกเตอร์ก็ปรึกษาได้อีสานบ่เจ้าบ่แม่นด็อกเตอร์ <laughs> คลิปอีสานบ่เจ้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ อุ้ยเก่ง